เพื่อนๆกลุ่มติวรามคำแหงของผมแล้วก็เพื่อนๆในกลุ่ม ไอ้นักพัฒนาชุมชนนะครับ2564นะครับที่ผมเป็นแอดมินอยู่นะวันนี้ก็ ผมนะครับครูบอยนะฮะแอดมินสกายก็ได้นะครับเรียกง่ายๆนะครับก็มาติว ข้อสอบแล้วกันนะเป็นการผ่อนคลายนะฮะเลื่อนสอบบ่อยเกินนะฮะ อ่านแล้วกลัวลืมนะก็เลยมานะฮะอัดคลิปติวสนุกสนุกกับเพื่อนๆนะครับ ประมาณนั้นนะครับ วันนี้นะครับก็ประมาณ 30 ข้อโดยประมาณนะครับก็จะอัดคลิป นะสัก15 นาทีนะเพื่อนๆก็ เดี๋ยวลิงก์ก็ไปโหลดนะฮะเป็นข้อสอบฟรีนะเพราะว่า เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะประมาณนั้น นะครับก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับก็ มันก็เป็นปัจจัยพื้นฐานนะครับที่เราต้องรู้นะเพื่อนๆ อย่าไปดูถูกนะครับของข้อสอบง่ายยากไม่จริงนะครับถ้าคนไม่รู้ก็คือไม่รู้จริงๆนะครับ เนี่ยผมเมื่อก่อนผมก็ไม่รู้นะ ไอ้พวกอย่างเงี้ย เราพอเราอ่านเรื่อยๆ ความรู้เราจะขยับมาเรื่อยๆนะครับก็เริ่มเลยนะครับก็ ไอ้รัฐธรรมนูญนะครับ2560เนี่ยก็ใช้แกะเชื่อมโยงนะเพื่อนๆก็รู้นะโดยทั่วไปก็คือฉบับที่20นะฮะประเทศไทยใช้เปลืองนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นแกะเชื่อมโยงนะครับข้อ2ก็จะถามว่าใช้วันที่เท่าไหร่ก็วันที่6นะครับเดี๋ยวเรามาดูเฉลยถูกไหมนะครับ รัฐธรรมนูญนะครับก็ มีกี่หมวดเนี่ยมันเป็น แกะเชื่อมโยงนะก็มาติว ให้ตัวเองให้เพื่อนที่รามด้วยแล้วก็ นะก็เลยเผยแพร่แล้วกันนะครับ ไปแกะเชื่อมโยงนะเพราะว่าข้อสอบมันก็ไม่ได้ยากมันก็ถามง่ายๆนั่นแหละ มันก็ถามกฎหมายตรงเต็มๆเนี่ย บ้างแล้วก็ถามแบบ อะไรแบบเกี่ยวกับความเข้าใจคำว่าแบบสิทธิเสรีภาพหน้าที่คืออะไรอะไรเงี้ย นะที่เคยเจอ นะครับต่อมาข้อ4นะครับนอกเรื่องเยอะไปหน่อย ตามรัฐธรรมนูญนะครับ แห่งราชอาณาจักรไทยนะครับปี2560นะครับ อำนาจอธิปไตยนะครับเนี่ยเคยออกสอบกพด้วยนะแบบเนี้ย นะปวงชนชาวไทยนะมันก็เป็นพื้นฐานที่เราต้องรู้นะครับ พระมหากษัตริย์นะครับเดอะคิงของเราเนี่ยใช้อำนาจนะผ่านรัฐสภาที่มีสสกับสว นะฮะนี่คือความพยายามของผมนะครับผมไม่ได้ใช้ iPad นะก็คือเก็บตังค์ซื้ออยู่นะครับ แล้วก็คณะรัฐมนตรีนะฮะแก๊งหัวกะทิแล้วก็ศาลนะครับ ข้อนี้จึงตอบข้ององูนั่นเองนะครับ ต่อมาข้อ6นะครับ ให้มีประธานองคมนตรี1คนนะครับแล้วก็แก๊งเขานะฮะไม่เกิน18คนนะครับก็รวมแล้วมันมี19คน ถ้าโจทย์ถามว่าประธาน รวมถึงองคมนตรีด้วยเนี่ยต้องตอบไม่เกิน19แต่อันนี้เขาถามว่าองคมนตรีอื่นอีกนะฮะถามแค่องคมนตรีก็ตอบ18นะครับ ประมาณนั้นนะ <laughs> ต่อมาข้อ 7 นะฮะบุคคลใดเป็นผู้รับสนองนะครับ นี่นะฮะ พระราชองค์การแต่งตั้งประธานองคมนตรีนะครับ ก็คือต้องเป็นประธานรัฐสภานะต้องแยกนะเพื่อนๆก็ถ้าเกี่ยวกับประธานองคมนตรีเนี่ยก็มีแค่คนนี้นะครับที่สามารถ รับสนองได้นะครับ เพราะว่า The King เนี่ยก็จะไม่สามารถเซ็นเองแต่งตั้งเองได้นะครับก็เลยจำเป็นต้องมีคน มารับผิดชอบไม่ใช่รับผิดชอบก็เหมือน เป็นผู้ ร่วมชะตากรรมแล้วกันเวลาทำอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้น ต่อมานะครับ บุคคลใดเป็นผู้รับสนองนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพระราชบัญญัติด้านการแต่งตั้ง องคมนตรีนะครับก็ประธานรัฐสภานะครับข้อนี้ ก็ถูกอีกนะครับ แต่งตั้งองคมนตรีนี่ต้อง อันนี้ประธานนะแต่ข้อนี้ต้องตอบนี่ครับขออภัยนะเพื่อนๆข้อนี้นะ ข้อนี้นะครับ ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ พอมี ประธานองคมนตรีแล้วนะครับมีหนึ่งคนนะ ต่อมาแล้วก็เป็นองคมนตรีก็อีกแก๊ง18บวกนะผมเรียกงี้นะ ก็ต้องเป็นประธานองคมนตรีนะครับที่เป็นคนแต่งตั้งองคมนตรี เป็นประมาณนั้น นะครับต่อมานะครับ ชายและหญิงนะฮะสิทธิเท่าเทียมกันตามรัฐธรรมนูญน่าจะ ข้อใดถูกต้องนะครับก็ พื้นฐานนะครับชายและหญิงสิทธิเท่าเทียมกันนะฮะ ต่อมานะครับข้อ10นะครับ12ปีนะครับเรียนการศึกษาเขาเรียกการศึกษาภาคบังคับมั้ง12ปีแต่ไอ้พื้นฐานเนี่ยม.6 เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะเพื่อน12ปีเนี่ยภาคบังคับเรียนถึงม.3 นะแล้วก็14 15 16ก็คือมันอยู่12แล้วก็13 14 15 15ปีเนี่ยมันเป็นการศึกษาขั้นพื้นฐานคือเขาบอกว่าถ้าเราเรียนถึงม.6 เนี่ย เราก็จะเป็นการ พื้นฐานคนไทยเนี่ยจบม.6 ว่างั้นแหละ ประมาณนั้นนะเป็นความรู้ พื้นฐานนะครับ ข้อนี้นะครับผมดูเฉลยแล้วผมสารภาพ นะฮะ มาตราไหนนะครับเกี่ยวกับเรื่องเรียนนะฮะมาตรา54นะครับ ไม่ออกหรอกนะครับ บุค แหม ก็เผื่อมันออกนะก็54นะเกี่ยวกับ เนี่ยเรียนฟรี12ปีนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมา12นะครับบุคคล ซึ่ง บุคคลนะครับมีอายุนะฮะกี่ปีนะฮะไม่มีรายได้เพียงพอแก่การเลี้ยงชีพนะครับก็ เป็นเขาเรียกเป็นสิทธิ์นะอันนี้เป็นสิทธิ์ นะต้องใช้แกะเชื่อมโยงนิดนึงนะเวลาทำข้อสอบ มันก็จะโยงกันไปเรื่อยๆนะข้อสอบแต่ละข้อก็ โยงกันหมดเนี่ย หน้าที่ปวงชนชาวไทยเนี่ยก็ เรารู้กันนะก็ไอ้พวกเกณฑ์ทหารเลือกตั้งนะเขาเรียกหน้าที่นะ ไม่ใช่สิทธิหรือเสรีภาพอะไรอย่างนั้นนะ นะผมจำได้เลยนะไอ้10ข้อเนี่ย คือผมแบ่งเป็นกลุ่มนะก็แบบ1ก็อะไร ทำลงไว้นะซึ่งชาติศาสตร์กษัตริย์แล้วก็ปกป้องประเทศอาณาเขตบริเวณอะไรของเขานะ แล้วก็ อะไรเคารพกฎหมาย แล้วก็มึงเรียนหนังสือให้จบนะให้ผมท่องงี้นะ4เรียนศึกษาพร่องครับ แล้วก็5มึงไปเกณฑ์ทหารมึงเคารพสิทธิชาวบ้านเขาแล้วมึงก็ไปเลือกตั้งนะครับ7ข้อแล้วนะ อันที่8แล้วก็มึงก็นะเป็นคนแบบอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอะไรเงี้ยโลกสวยอย่างเงี้ย9ก็แบบไปเสียภาษีอย่างเงี้ย10ก็ แจ้งเบาะแสคนโกงอะไรเงี้ยไม่ร่วมธุรกิจทุจริตคอร์รัปชันอะไรเงี้ยนะฮะก็ ต้องใช้ความเข้าใจนะพวกนี้ ต่อมานะครับข้อ10โอ้ย รัฐธรรมนูญนะครับ ดำเนินการนะครับให้เด็กเล็กได้รับการดูแลและพัฒนาก่อนเข้าการศึกษาตามวรรคหนึ่งนะฮะเขาถามตามวรรคหนึ่งนะ อันนี้ถามตามกฎหมายนะ ถามตามกฎหมายเนี่ยอย่าไปตอบตามความเข้าใจนะครับ คือนะครับเขาให้อปทนะครับ แล้วก็เอกชนนะครับจบปิ๊งเลยนะครับ ไอเนี้ยมันไม่ใช่นะครับ ไอเนี้ยมันก็คืออีอันนี้นะครับแต่เขาเรียกรวมกันแล้วนะครับกฎหมายจะไม่เขียนเว่นเวอร์ครับจะเขียนรวบๆไว้นะครับ ข้อที่ต้องที่สุดก็คือขอไข่นั่นเองนะครับผมดูเฉลยแล้วนะครับ นะประมาณนั้น กลัวเพื่อนเสียเวลาไงก็ ข้อ15แล้วเดี๋ยวรีบพูดนะครับ ตามกฎหมายว่าด้วยการศึกษาแห่งชาติซึ่งอย่างน้อยนะครับต้องมีบทบัญญัติเกี่ยวกับเรื่องใดนะฮะ ข้อ15ใช่ปะ ก็คือข้อนี้ผมเคยไปสอบนวกศึกษามานะผมไม่ได้ขิงนะเมื่อปี62แต่ก็เป็นครูแหละตอนนั้นก็ แบกของซะเยอะตอนนั้นไว้ใช้ชีวิตวัยรุ่นเยอะไปหน่อยนะก็เที่ยวไม่ค่อยได้อ่านหนังสือหรอกก็ ไปสอบงั้นน่ะประมาณนั้น นะครับก็อันนี้ก็คือนะครับแผนการศึกษาแห่งชาตินะไม่มีคำว่าพัฒนานะครับอีพัฒนาเนี่ยไม่มีนะครับ ประมาณนั้นนะครับใครอยากให้ ผมแบบ ติวแบบ รัฐธรรมนูญ2560แบบลงคลิปแบบ ยังไงอะ ติวพรบ ติวรัฐธรรมนูญ2560เนี่ยก็เม้นข้างล่างนะครับ ถ้าไม่มียังไงก็ ไม่ได้ว่าอะไรนะครับก็ผมก็ติวกับเพื่อนๆอยู่แล้วนะครับแต่คลิปก็อาจจะลงบ้างไม่ลงบ้างนะครับ ตามช่วงเวลาที่เจอนะครับ แต่ก็น่าจะลงนะครับ การศึกษาทั้งปวง จะพูดทำไมวะเนี่ยการศึกษาทั้งปวงนะครับต้องมุ่งพัฒนาผู้เรียนนะครับแน่นอนครับ นะครับอันนี้ต้อง นะฮะข้อใดไม่ถูกต้องนะครับ เนี่ยเวลาทำข้อสอบก็ไปกาเลยนะข้อใดไม่ถูกต้องเขียนตัว x ใหญ่ๆนะเดี๋ยวเราจะไปคิดว่าข้อใดมันถูกต้องนะครับ ข้อ16นะครับก็แน่นอนนะเป็นคนดีมีวินัยเชี่ยวชาญในความถนัดของตนนะครับคำขวัญวันเด็กนะฮะ ข้อนี้จึงผิดนะครับข้ององูนะครับ 17นะครับให้จัดตั้งกองทุนเพื่อให้ในการช่วยเหลือผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์นะครับ มีวัตถุขอโทษมาแล้วนะครับมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรนะผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์ก็คือนะครับอันนี้ตอบตามกฎหมายนะเพื่อนๆคือมันจะอยู่ มันออกสอบบ่อยด้วยเนี่ยใครสอบนวกศึกษาเนี่ย ผมเคย สอบไงเนี่ยมันผมจำแม่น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 มากเลย นะครับคือเนี่ยลดความเหลื่อมล้ำ แล้วก็เสริมสร้าง นะครับครู นี่คือ ความจริงนะครับข้อนี้ถึงเป็นข้อที่ถูกต้องนั่นเองนะครับข้อนะครับ มีแค่นี้จริงๆนะตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญนะครับ ต่อมามาตรา79นะครับเป็นความรู้พื้นฐานของทุกคนนะครับที่ต้อง ตอบได้นะครับ ประมาณนี้นะครับบุคคล คือเราต้องรู้อยู่แล้วนะครับว่า และคำว่ามิได้นะครับคำว่าไม่ได้เนี่ยมันเป็นศัพท์ เหมือนพูดปากเปล่านะไม่ใช่ศัพท์กฎหมายนะเพื่อนๆผมทำงานองค์กรภาครัฐนะก็ ประมาณนี้จะใช้คำว่ามิได้ตอบโต้ตอบกันมากกว่าที่เคยเห็นนะ ไม่ได้จะเป็นใช้คำแบบเหมือนประโยคปฏิเสธแบบ ทำการเช่นนั้น ไม่ได้ในยามวิกาลอะไรอย่างนี้นะครับแต่เกี่ยวกับบุคคลตำแหน่งจะใช้ไม่ได้ ประมาณอย่างนั้นนะครับข้อ8มาตรา80ก็นะครับ อันนี้ดูเฉลยมาแล้วนะครับก็ประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นนะครับข้อใดกล่าวถูกนะเราก็รู้อยู่แล้วนะหมวดรัฐสภานะก็ ไอ้ลุงชวนนะประธานสสเนี่ยก็เป็นประธานรัฐสภานะครับประธานวุฒิสภาเนี่ยคุณพรเพชรเนี่ยก็เป็นรองประธานรัฐสภานั่นเองนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ19แล้วนะครับเดี๋ยวจะรีบติวให้จบนะครับ20นะครับก็อันนี้นะครับ เบสิกพื้นฐานนะครับ500 คนเรารู้อยู่แล้วนะครับ350นะครับบวก150นะครับ อันนี้แบบคนจนนะครับแบบแบ่งเขตนะฮะ แบ่งขอแล้วกันนะครับอันนี้แบบ ปาร์ตี้ลิสต์นะฮะ นะครับถ้ามีภาพผมมี iPad นี่ติวมันกว่านี้อีกนะครับ ประมาณ <laughs> ปาร์ตี้ลิสต์นะฮะ ปาร์ตี้ลิสต์นะเพื่อนๆก็นะครับ แบบแบ่งเขตก็แบบแบ่งเขตก็คือแบบ ไม่ใช่แบบบัญชีรายชื่อ นั่นแหละไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับ ประมาณนี้บัญชีรายชื่อก็แค่150นะครับ ก็พวกสสก็4 ปี นะครับนับแต่วันเลือกตั้งนะครับ มันอยู่ได้ นะครับ ไอ้สสเนี่ยอายุน้อยนะพวกเขาเนี่ยอายุ25 ปีในวันเลือกตั้ง25 ปีบริบูรณ์ในวันเลือกตั้งนะฮะประมาณเนี้ยแกะเชื่อมโยงเพื่อนๆต้องแกะเชื่อมโยงต้องเก่งพอสมควรนะครับ ต่อมานะบุคคลใดมีคุณสมบัติตั้งแต่วันนี้เป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ คือนะครับข้อนี้ก็ดูเฉลยมาแล้วนะครับก็ เพื่อนๆก็ นะครับ รู้อยู่แล้วนะครับเป็นพื้นฐานจริงๆนะครับมีสัญชาติไทยนะครับ เป็นคนไทยว่างั้นแหละแปลงสัญชาตินะฮะโอน แล้วไม่น้อยกว่า5นะครับพื้นฐานนะครับอันนี้ ไม่ต่ำกว่า18 ปีในวันเลือกตั้งแล้วก็อยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งมาแล้วเนี่ยไม่น้อยกว่า90วันนับถึงวันเลือกตั้งนะครับ ประมาณนั้น นะจ๊ะ นะครับก็ ต่อมาก็เป็นนะครับ ต่อมาก็เป็นไอ้ ไม่ห่างปากขอโทษนะครับ ต่อมาก็เป็นนะครับ ต่อมาก็เป็นไอ้ ข้อ24มาตรา96นะครับบุคคลใดที่ ห้ามไม่ให้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ ก็พระบ้าอันนี้ผมท่องแบบนี้นะ พระบ้าถูกขังเพิกถอนสิทธิ์เนี่ยท่องอย่างเงี้ย ไม่งง นะครับ ถ้าบาปก็ขออภัยนะครับคือท่องให้เราจำได้เฉยๆนะครับ บุคคลข้อใดนะครับเป็นคุณสมบัติของผู้ที่สมัครรับเลือกตั้งเป็น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับก็คือสสนั่นเองนะครับข้อนี้ ก็ตอบตามกฎหมายนะครับโดยกำเนิดไม่มีนะครับมีแต่โดยการเกิดนะจ๊ะบอกให้ นะจ๊ะ2 พักเนี่ยไม่ได้อยู่แล้ว60วันไม่ได้ต้องเป็น90นะจ๊ะ นะเอาจริงเราแยกโจทย์ได้แม่งเอ้ยทุกอย่างก็จบแล้วนะเพื่อนๆนะประมาณนั้นนะครับ ต่อมานะครับก็ ข้อ26แล้วนะครับ โอ้โหเจอข้อนี้ต้อง โอ้โห เสียงนี้เลยนะครับ ข้อใดเป็นที่มาของวุฒิสภานะครับ โอ้โห รู้เรื่องเลยนะครับ ก็เขาก็เลือกกันเองนะครับตามทรงนะครับ นะครับข้อนี้ข้ามนะครับกดไวหน่อยนะครับ ต่อมาตามรัฐธรรมนูญชัยนะวุฒิสภานะครับ มี250อยู่นะครับ เอ้ยไม่ใช่200นะ ถ้ามีนะตามรัฐธรรมนูญต้องโลกสวยนะต้อง260เอ้ย200คนนะครับถ้าถามปี2560เนี่ยตอบ200คน นะครับถ้าถามว่าตามบทเฉพาะกาลถึงจะตอบ250นะครับ ประมาณนั้นอันนี้จริงจังนะจริงจัง นะครับ สมาชิกวุฒิสภานะครับมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามนะครับคือสวนะครับไม่ใช่สพนะครับ ประมาณนั้นนะฮะกูโยงการเมืองอีกแล้วนะครับ ก็28นะครับก็40ปีนะครับสวนี่40นะฮะ สัญชาติแอนป่ะโดยการเกิดโดยกำเนิดไม่มีนะครับ แล้วก็มีความรู้ความเชี่ยวชาญเนี่ยในด้านนั้นน่ะ10 ปีนั่นเองนะครับ ข้อนี้จึงเป็นข้อที่ถูกต้อง นะครับ สมาชิกวุฒิสภามีวาระในการดำรงตำแหน่งคราวละกี่ปี ก็ ผิดนะครับ อย่างนี้ผิดเลยนะครับสวประเทศไทยนะครับสวประเทศไทยนี่อยู่นานกว่าชาวบ้านเขานะครับ5 ปีนะครับนับแต่วันประกาศผลการเลือกนั่นเองนะครับ ต่อมาข้อนี้นะครับเป็นข้อไฮไลท์เลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็เริ่มน่าจะเริ่มปรับกันแล้วนะครับส่วนใหญ่ผมก็ตอบสมัยผมเรียนรามเนี่ย ผมตอบเลยนะว่าเขาถามเนี่ย คณะรัฐมนตรีเนี่ย มีจำนวนกี่คนผมตอบข้อนี้นะเว้ย ผมตอบข้อนี้ ตอนสอบเลยผม ไอการเมืองการปกครองอะ POL 1001หรือ1100เนี่ยแหละ นะครับแต่ ปรากฏว่านะครับเขาบอกว่าผมตอบผิดเว้ย มาพอผมมาตอบเมื่อหลังปี60กลายเป็นมี36คนนะครับ ก็เพื่อนๆคิดยังไงก็ ขอคอมเมนต์ข้างด้านล่างได้นะครับผมก็จะไล่ตะลุย นั่นแหละข้อสอบอันไหนเห็นว่ามันโอเคมันได้นะก็เอามาลงนะครับนี่ฮะ เฉลยขอไข่นะครับ ที่ผม อัดคลิปเนี่ยผมดูเฉลยมาหมดแล้วล่ะเพื่อนๆเพื่อความถูกต้องและการติวที่มีประสิทธิภาพ นะครับผมก็ครูบอยก็วันนี้ก็ นะครับ เก่งแค่ไหนนะครับก็ต้องแพ้ลานะครับเพราะว่าลาไปก่อน ก็สวัสดีครับ